สวัสดีครับผมไอซ์จาก YouTube KamonWay นะครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในช่วงเลเวล 25 ถึง 30 เอ้ย 35 อยู่นะครับผม ก็ ที่ที่เราจะมาก็คือ map หนอนดินนั่นเองนะครับ ตรงมอลล็อกนะครับ แล้วก็เดินลงมาข้างใต้ 2 แผนที่นะครับผม อย่าถามว่าเลเวลแค่นี้มาทำอะไรนะฮะ ก็เลเวลแค่นี้เราสามารถตีได้ 2 ตัวก็คือนี่ครับ Steal Chonchon กับอีกตัวก็คือ Muka ครับ ตัวต้นกระบองเพชรนะฮะ โอลิโอลิ บัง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 ครับบังบัง นี่ใจป่าไม่เก็บเราเก็บให้นะฮะ ก็เราตีได้แค่ 2 ตัวนะครับ ถ้าเรายังเลเวลน้อยอยู่นะครับ ยกเว้นนะครับ เป็น mage กับเป็น archer เนี่ยสามารถยิงหนอนดินได้เลยนะครับ ก็นี่ครับ อันนี้คือ Muka นะครับผม นี่แหละเราเลเวลน้อยๆแล้วก็จิ้มเนี่ยนะครับ Muka ครับจิ้ม Muka จิ้ม Steal Chonchon ไปนะครับ พวกเลเวลเยอะๆเขาก็นะครับ ไปยิงหนอนดินกันหมดนะฮะ คือถ้าใครเล่น mage เล่น archer เนี่ย สามารถยิงหนอนดินได้เลยนะครับเลเวลสัก 30 เนี่ย ก็ยิงแล้ววิ่งเอานะครับ ส่วนถ้าพวกเลเวลน้อยๆอย่างสายตีใกล้เนี่ย ก็มาตี Muka เอาได้นะ มาตี Muka ตี Steal Chonchon เอานะครับผม นี่ ก็ map นี้ค่อนข้างจะคนเยอะนิดนึงนะครับผม ก็ เยอะจริงๆ เยอะมากครับ เยอะเดินไปตรงไหนก็เจอคนนะครับผม นี่เราจิ้มหนอนดินไม่ได้ครับ เราจิ้มได้แต่ Steal Chonchon ครับตอนนี้ จิ้มไม่พอจะสู้ไม่ได้ด้วยนะครับ เปลืองจริงๆ นี่ครับ นักธนูเขาก็ จิ้มหนอนดินไปครับ เราจิ้ม Steal Chonchon ครับเผื่อฟุกเก็บ ไอ้ที่ Steal Chonchon มันไปกินของคนอื่นมาก็สบายเรานะครับผม เรียกว่าเป็นหนทางหาตังค์อีกวิธีหนึ่งเลยนะครับ ส่วน Muka ก็อย่างที่เคย ทำคลิปไปแล้วหลายทีนะฮะ ก็มันก็ตัวมันเนี่ยได้ job ใกล้ๆกับเลเวลนะครับ มันก็เลยทำให้เก็บเลเวลได้เยอะนะครับ แต่ map ที่มันเคยอยู่ตอนที่เราเล่นในอีเดนมัน map นั้น Muka น้อยมากครับ อย่าไปเลยครับ เสียเวลาเปล่านะฮะ ก็มา map นี้ดีกว่านะครับ นี่ map นี้ก็มี งูให้กิน เอ้ย มีงูให้ยิงด้วยนะฮะ ก็มี drop ด้วยเผื่อลุ้นการ์ดได้นะครับผม นี่อย่าไปจิ้มนะครับ เลเวลน้อยๆอย่าไปจิ้มนะ ให้ mage ให้ archer เขาจิ้มกันไปนะ เอาไว้เลเวลสูงๆกว่านี้สัก 45 ค่อยมาจิ้มหนอนดินก็ได้นะครับ พวกสายตีใกล้ เรายังสู้ พวก งูกับหนอนดินไม่ได้นะครับเลเวลน้อยๆ ให้พวก mage พวก archer เขาจัดไปนะครับ ที่นี่นี่สามารถอยู่ได้ยาวยันเปลี่ยนอาชีพเลยนะครับ ก็คือเน้นแบบอยู่เรื่อยๆอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเป็นธาตุดินทั้งหมดนะครับ เอา ลูกธนูไฟหรือไม่ก็ดาบไฟหรือไม่ก็ถ้าเป็นเมจก็ใช้ไฟโบนะครับ ก็ยิงได้แทบทุกตัวนะครับผม งูเป็นธาตุพิษก็ช่างมันนะครับ เอาไฟยิงไปนั่นแหละนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ประมาณเท่านี้แหละครับ ก็ เดี๋ยวพาไปดูที่ที่เขารับตี้กันครับ ดูครับ เป็นฝูงครับ ดูคนครับ นี่ครับ ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเลเวลนะครับผม มีทุกช่วงนะครับ 20 30 40 มาได้หมดนะฮะ ที่แมปนี้ อย่าก็เลือกเอาตัวที่เราไหวนะ ก็อย่าฝืนเกินไปนะครับ เดี๋ยวจะนอนเอาง่ายๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะครับ สวัสดีครับ